ฉันรักเธอ รักเธอ ด้วยความไว้วัน ว่า สักวัน ฉันคงถูกทอดทิ้ง มินานเท่าไรแล้วเธอก็ไป จากฉันจริงๆ เธอทอดทิ้ง ให้อาลัยอยู่กับความรัก แม้มีปีกโผบิน ได้เหมือนนก อก จะต้อง ธนูเจ็บปวดนัก ฉันจะบินมาตายตรงหน้าตัก ให้ยอดรักเช็ดเลือดและน้ำตา แม้มีปีกโผบิน ได้เหมือนนก อก จะต้อง ธนูเจ็บปวดนัก ฉันจะบินมาตายตรงหน้าตัก ให้ยอดรักเช็ดเลือดและน้ำตา ขอบคุณครับ กับบทเพลงอาลัยรักนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกกำลังใจนะฮะก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้แอคด้วยนะครับนานๆทีเราจะได้เจอกันนะครับสามารถพูดคุยทักทายกันเข้ามาได้นะครับก็ร้องไปอ่านเม้นไปอยู่นะครับอาจจะตอบแบบไม่ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ